Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ค่ะวันนี้นะคะแต้วก็มาถ่ายนะคะ wedding ค่ะให้กับนิตยสาร WE ก็เป็นแบบชุดไทยหวานๆค่ะแต่ว่าผมเนี่ยก็จะเป็นทั้งหวานด้วยแล้วก็เก๋ด้วยอยู่ในผมทรงเดียวกันเลยค่ะก็ชอบมากเลยค่ะ บรรยากาศเหรอคะรู้สึกอบอุ่นมากค่ะทีมงานทุกคนน่ารักมากแบบคือเห็นเป็นชุดไทยแบบนี้นะคะแต่ว่าเปิดเพลงแบบตื๊ดมากเลยค่ะแล้วก็บิวได้ดีมากทำให้การถ่ายทำเนี่ยสนุกมากเลยค่ะชอบชุดนี้ละค่ะเพราะว่าชุดนี้เนี่ย หรูด้วยค่ะแล้วก็มีความหวานด้วยค่ะแล้วก็ดูแบบดูแพงมากใส่แล้วรู้สึกตัวเองสวยมากค่ะยังไงนะคะฝากติดตามนะคะปกนิตยสาร WE ฉบับเดือนตุลาคมค่ะปกแต้วค่ะยังไงตุลาคมนี้เจอกันแน่นอนค่ะ
Audio Jungle.